คนที่เป็นมุมินที่จะประสบชัยชนะต้องเป็นคนที่ละหมาดแบบมีคูชัวแล้วก็แปลกันคูชัวนะคูชัวคือต้อง ผมก็คนมาลายูแบบท่านนะแต่คนมาลายูนะเป็นคนเกรงใจคนนะสมมติเราไปละหมาดแล้วก็คนอื่นเขานั่งคุยกันอยู่เนี่ยนะเราก็แอบไปละหมาดตรงข้างๆใช่ไหมล่ะเวลาตักเบียรละหมาดอิชาอะไรยังไงอัลลอฮุอักบัรกลัวคนนั้นเขาจะรำคาญทั้งๆที่เราละหมาดแต่ท่านลองไปดูคนจีนคนอินเดียปากีคนอาหรับเวลาเขาละหมาดนะเรานั่งคุยกันวงใหญ่แล้วไอ้นั่นมาทีหลังอัลลอฮุอักบัรเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เกรงใจแต่เขาละหมาดไงไอเราบอกอัลลอฮ์ค่อยๆนั่นคือคุชัวไม่ใช่คุชัวไม่ได้แปลว่าค่อยๆคุชัวไม่ได้แปลว่าเกรงใจใครคุชัวคือเต็มที่ แต่ใจเราอะยืนละหมาดสมมติเมื่อกี้ อันนี้รู้กันทุกคนนั่นแหละถามว่าอิหม่ามอ่านรอกาตแรกซูเราะห์อะไร รอกาตที่สองอ่านซูเราะห์อะไร เอาหันมาถามผมใช่ไหมแล้วก็บอก ไม่ได้ฟังเว้ยแสดงนั่นแหละละหมาดไม่มีคุชัวถ้าอยากจะรู้ว่าละหมาดมีคุชัวเมื่อกี้ถามว่าอิหม่ามอ่านถ้าอิหม่ามอ่านต้นสั้นๆแบบเมื่อกี้นะละหมาดมักริบก็เหมือนกันอ่านตั้งแต่วัดดุฮาลงมาพอแล้วเวลาเดินไปกินกาแฟกันแล้วก็ถามว่าอ้าววันนี้เรามาทายกันเมื่อกี้อ่านอิหม่ามซูเราะห์อะไรถ้ามีใครพูดว่าอะไรนะไม่ได้ฟังเว้ยทั้งๆที่ยืนละหมาดอยู่ทั้งๆที่เป็นมะมูมอยู่แต่บอกไม่ได้ฟังเว้ยท่านพี่น้องนั่นแหละไม่มีคุชัวเมื่อไม่มีคุชัวท่านเป็นมุมินที่ยังไม่ประสบชัยชนะนะ